เขาให้หักเพราะว่าเขาต้อง ต้องจ้างบริษัทมาตัดทิ้ง ยังหน่อเล็กอยู่เลย ยังสั้นอยู่เลยค่ะ อืม มาเร็วไป อืม นี่ค่ะ อืม นี่อันนี้เป็นลำตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ แต่รั้วเขาก็ไม่พัง อันนี้น่าจะสั้นไป ขุดสิ เห็นไหมคะ ในกอยังไม่ออก ทุกปีจะออกนอกกอก่อน ดินดีดี นี่สั้นเนี่ย นี่ค่ะ ยังเล็กอยู่ ไว้มาหักวันหลัง หักนี้ไปก่อน แต่ขุดลึกกว่านี้มันแข็งนะคะ มันไม่เหมือนหน่อไม้บ้านเราอ่ะ มันแปลก เนี่ยค่ะ ส่วนเนี้ยมันจะแข็ง นี่ เนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยมันจะแข็ง ถ้าเจอทุกหน่อแบบเนี้ย จะสวยมาก เนี่ยถ้าจะเอาไปปลูกนะคะ ขุดแบบนี้ไปปลูก แต่นี่ต้องหักทิ้ง โอ้ ไม่มีแล้ว ฝนไม่น่าตกเลย โอ้อันนี้สั้น มันก็สั้น โอ้ฝน อันนี้พอดีค่ะ นี่ก็ของปีที่แล้วนะคะ เขาก็จะมีหน่อ สังเกตแล้ว หน่อไม้นะ ลำไผ่ปีเดียว ยังมีหน่อแล้ว ตรงนั้นยังไม่มี ยอมเปียก <laughs> ยอมเปียกเพื่อหน่อไม้นี่เห็นไหมคะ โอ้นั่นอยู่ตรงนั้น เปียก นั่นนะคะหน่อนั้น โอ้ย มันถือร่มแล้วมันไม่ถนัด ใบไผ่อาศัยหลบ